เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็ม ที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือน ตัวอาคารไว้มั่นคง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
โรงเรียนเทศบาลสองวัดพระทรงสุทธิวิเทศอุปถัมภ์ สังกัดเทศบาลเมืองเพชรบุรี ได้น้อมนำศาสตร์พระราชา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า มาบริหารจัดการสถานศึกษา โดยนำหลักการสู่โครงการต่างๆของโรงเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาคือ คุณครูต้องมีความเข้าใจแนวทางที่จะพัฒนาผู้เรียน เข้าถึงจุดที่คุณครูต้องการพัฒนา และใช้กระบวนการต่างๆ ที่จะพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ทางโรงเรียนมีกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมุ่งเน้นไปที่กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เพื่อสร้างประสบการณ์ในเรื่องของการประหยัด อดออม การใช้ทรัพยากรที่มีอย่างคุ้มค่า และรู้จักใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นของตนเอง มาสร้างมูลค่าเพิ่ม มีหลักคิดวิธีคิด ไปบนพื้นฐานการทำงาน เป็นแนวทางสู่การประกอบอาชีพ โดยทางโรงเรียนได้จัดเป็นศูนย์การเรียนรู้ สี่ ศูนย์ คือ ศูนย์วิชาการ ศูนย์อาชีพ ศูนย์ทักษะชีวิต และศูนย์ผลงานที่เป็นที่ยอมรับ เพื่อช่วยเพิ่มศักยภาพของผู้เรียน และเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป
ค่ะ จากการที่โรงเรียนของเรานะคะ ได้เป็นโรงเรียนสถานศึกษาพอเพียงนะคะ ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตรงนี้นะคะ เป็นการดำรินะคะของท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาท่านเดิมนะคะ ท่านดำริและเห็นถึงความสำคัญของการจัดให้โรงเรียนของเราได้บูรณาการการเรียนรู้กับสถานศึกษาพอเพียง กับหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ก็คือนำเราไปดูงานที่โรงเรียนศรีวิชัยวิทยาในเรื่องของการนำร่องนะคะ ของการเรียนรู้เรื่องสถานศึกษาพอเพียง หลังจากนั้นเรากลับมาโรงเรียนด้วยกัน แล้วเรามาร่วมมือกันทำแผนนะคะ การเรียนการสอนโดยเริ่มจากการทำหลักสูตรสถานศึกษาก่อน จากนั้นทำแผนการสอนสอดแทรกนะคะ แปดสาระการเรียนรู้ และนำทุกอย่างมาบูรณาการ รวมไปถึงในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงการ เอส บี เอ็ม แอล ดี โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการเรียนรู้ ตรงนี้นะคะ เราได้นำผลิตภัณฑ์จากต้นตาลนะคะ ซึ่งเป็นต้นไม้หลักของเพชรบุรีหรือไม้เศรษฐกิจของเรา มาประยุกต์ใช้และเพิ่มมูลค่านะคะ ในการทำตัวสัตว์นะคะ และยังนำใบตาลนะคะ มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งได้รับการยอมรับและได้รับการดูงานจากโรงเรียนต่างๆ ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือหรือภาคใต้ หรือในจังหวัดใกล้เคียง กาญจนบุรีนะคะ เหล่านี้ก็ได้มาดูงานโรงเรียนสถานศึกษาพอเพียงของเรา ตรงนี้เองก็ทำให้เราเกิดการเรียนรู้และพัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนทำให้โรงเรียนของเรานะคะ ได้เกิดการพัฒนานอกจากจะทำโครงการ เอส บี เอ็ม แอล ดี ในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์แล้ว เรายังมีความเป็นเลิศในด้านกีฬา เราได้เป็นตัวแทนนะคะ โดยนักเรียนของเราได้เป็นตัวแทนไปแข่งวอลเลย์บอลนะคะ ในระดับภาค แล้วก็ยังมีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ ที่บูรณาการให้เกิดการเรียนรู้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเปเปอร์มาเช่ โดยให้ทำในกิจกรรมของชุมนุม โดยให้เด็กๆนะคะ ได้นำกระดาษนะคะ ซึ่งต่อเนื่องมาจาก เอ่อ ธนาคารขยะ แล้วรวมไปถึงการคัดแยกขยะ และกิจกรรมขยะเป็นศูนย์ นำมาต่อเนื่องในกิจกรรมของเปเปอร์มาเช่ และนำมาเพิ่มมูลค่า ทำให้เราสามารถพัฒนาตนเองและอยู่ได้อย่างพอเพียง นอกจากนี้แล้วเรายังมีกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว และยังมีการเลี้ยงไก่เหล่านี้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะ ท่านผู้บริหาร คณะทำงานทุกท่านที่ตระหนักถึงความสำคัญ ที่จะให้เด็กๆได้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาที่ยั่งยืนตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงวันวิสาบุญน้อย
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุนันทา ละโว้
จากที่หนูและเพื่อนๆได้เรียนรู้ บูรณาการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้หนูและเพื่อนๆนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้อย่างแท้จริง นั่นก็คือมีความรู้จักพอดี พึ่งพาตนเองได้มากขึ้น เพราะสังคมในปัจจุบันมุ่งแข่งขัน จนลืมไปเลยว่าเราสามารถเราสามารถอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข โดยที่ไม่ต้องมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย เราก็สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
จากการเรียนรู้ที่รู้จักพอเพียง และเรียนรู้ที่จะอยู่ในสังคมพึ่งพาตนเอง ทางโรงเรียนได้จัด ได้จัดให้มีศูนย์การเรียนรู้เปเปอร์มาเช่ เป็นการนำ เป็นการนำกระดาษที่เหลือจากการใช้กิจกรรมในชีวิตประจำวัน มาสร้างชิ้นงานและสร้างรายได้ให้แก่ตนเอง ครอบครัว ชุมชน หรือศูนย์การเรียนรู้ไก่ไข่ เราสามารถนำเศษอาหารที่เหลือจากโครงการอาหารกลางวันมาเป็นอาหารไก่ได้ ทั้งสามารถ ทั้งสามารถนำไข่ไก่มาเป็นส่วนประกอบของอาหารกลางวันได้อีกด้วย และสามารถนำไปไปขายเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ตนเอง ครอบครัว ชุมชนได้อีกด้วยค่ะ
จากการเรียนรู้ในแต่ละศูนย์ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หนูก็สามารถ หนูก็สามารถนำไป แบ่งปันให้เพื่อนๆและครอบครัวได้อีกด้วย
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพอกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี